สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ แก้โปรแกรมช่วย Download นะครับ ตรวจสอบ serial ปลอมนะครับ ปัญหานี้ทุกคนคงจะเจอกันบ่อยนะครับ ก็คือว่าทาง IDM นะครับ ได้ ตรวจสอบ serial ปลอมนะครับ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวนะครับ โปรแกรมมีการเด้งของหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เรารู้สึกว่ารำคาญใจมากเลยนะครับ ถึงเราจะสามารถ Download ได้ตามปกตินะครับ แต่ไอ้เจ้าหน้าต่างนี้ก็สร้างความรำคาญใจ ให้กับใครบางคนนะครับ เอ่อรวมถึงผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาขอบอกวิธีการแก้ไขปัญหานี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็ปิดหน้าต่างนี้ลงไปก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะมา ลบโปรแกรม IDM ออกจากเครื่องกันก่อนนะครับ ไปที่ Start Menu ครับ ไปที่โฟลเดอร์ของโปรแกรมครับ เลือกที่ Uninstall IDM นะครับ เสร็จแล้วเลือกทั้งหมดนะครับ คลิกเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เพื่อเป็นการลบประวัติการ Download นะครับ ต่อไปก็คลิกที่ต่อไปนะครับ ลบกันแบบถอนรากถอนโคนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการรีบูตเครื่องกันนะครับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปกันนะครับ คลิกที่โอเคนะครับผม หลังจากที่เรารีบูตเครื่องขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมา install โปรแกรมกันเลยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ไฟล์โปรแกรมนะครับผม แล้วก็ ดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับผม อึดใจเดียวครับ โปรแกรมกำลังติดตั้งอยู่นะครับ โปรแกรมก็จะติดตั้งตัวเองโดยอัตโนมัตินะครับผม ก็เป็นอันเสร็จพิธีการแก้ไขโปรแกรม IDM กันนะครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับผม ตรวจเช็คดูได้นะครับผม คุณกำลังใช้ IDM เวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้ว และหากมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ โปรแกรมจะแจ้งเตือนคุณภายหลังนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ผมว่าไม่ต้องอัปเดตโปรแกรมมันแล้วนะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่ตัวเดิมก็ใช้ได้ดีอยู่ครับ ถ้ามีปัญหานะครับ แจ้งเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการบอกวิธีแก้ไขขั้นต่อไปนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันจนมาถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ